มาดูหน้าตาสปริงวาล์วคลิกแท้ว่า นะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ตี Honda นะครับ รหัสของมันก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดหกหนึ่ง เค วี บี เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สปริงวาล์วคลิกแท้นะครับ ดูด้านในกันครับ แกะออกมาก็จะเจอสปริงวาล์วเป็นอย่างนี้นะครับ ความกว้างของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ สิบหก มิลนะครับ ส่วนความยาวมันนะครับ ความสูงของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลนะครับ ส่วนความแข็ง แข็งพอได้นะครับ